บนที่ราบสูงตอนเหนือของอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เป็นที่ตั้งของบ้านเหล่านางาม ซึ่งพื้นที่บางส่วนติดต่อกับแนวเขตอุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัว ทางด้านทิศเหนือ มีชาวบ้านรวมตัวกันเข้มแข็ง และเป็นหนึ่งในหมู่บ้านเป้าหมาย ของโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563
โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านป่าไม้ แก่ราษฎรที่อยู่รอบพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ถือเป็นเครื่องมือหนึ่งในการเสริมสร้างความร่วมมือในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ระหว่างรัฐและประชาชน โดยยึดตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ลดการพึ่งพิงทรัพยากรป่าไม้โดยตรง ทำให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเกื้อกูลและยั่งยืน
โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ได้สนับสนุนบ้านเหล่านางามทำกิจกรรม กลุ่มอาชีพทำไม้กวาดดอกหญ้า โดยมีนางลำไยวรรณโคตร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านเหล่านางาม เป็นประธานกลุ่มอาชีพ การทำไม้กวาดดอกหญ้า เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของบ้านเหล่านางาม แต่เดิมชาวบ้านจะเดินเท้าเข้าไปเก็บดอกหญ้าในป่า บริเวณภูแผงม้า ซึ่งต้องเดินทางเท้าเข้าไปในป่าลึกบนเส้นทางสูงชัน ระยะหลังมีดอกหญ้าไม้กวาดไม่เพียงพอ จึงต้องสั่งซื้อมาจากหมู่บ้านอื่น รวมทั้งจากสปป.ลาว ในราคากิโลกรัมละ 92 บาท ทำให้มีต้นทุนการผลิตสูงขึ้น โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม จึงชักชวนให้ชาวบ้านทดลองปลูกหญ้าไม้กวาดไว้ใช้เอง เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว และเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2563 จึงได้ร่วมกันปลูกต้นหญ้าไม้กวาดจำนวน 50 กอ ณ แปลงสาธิต บริเวณสระหนองผือ ที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน โดยสภาพดินและภูมิอากาศที่เหมาะสม ทำให้ต้นหญ้าไม้กวาดที่ปลูกไว้เจริญงอกงาม และออกดอกเต็มต้น ผ่านไปเป็นเวลา 6 เดือน เมื่อวันที่ 2 มกราคม พ.ศ.
2564 ชาวบ้านได้ร่วมกันเก็บเกี่ยวดอกหญ้าไม้กวาด ที่ปลูกไว้ ณ แปลงสาธิต ได้น้ำหนักแห้งจำนวน 18 กิโลกรัม มูลค่า 1,660 บาท สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นไม้กวาดดอกหญ้า ได้จำนวน 90 ด้าม คิดเป็นมูลค่า 3,600 บาท ชาวบ้านสามารถลดต้นทุนค่าวัตถุดิบในการผลิตลงได้ และเป็นจุดเริ่มต้นให้ชาวบ้านมีแนวคิดที่จะขยายพันธุ์หญ้าไม้กวาดในพื้นที่ชุมชนให้มากขึ้นต่อไปในอนาคต
ได้ผลอย่างเต็มที่เลยคุณค่ะ ของมันเรานางงาม
บ่แม่นอยู่เทิงภูอยู่เทิงหนองสา
โอ้ยปีหน้าเอาให้มันหลอมน้องสาเลย
การส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมกลุ่มอาชีพทำไม้กวาดดอกหญ้าบ้านเหล่านางาม เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่เราภูมิใจ และเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ชาวบ้านมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี และช่วยกันรักษาทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าให้ยั่งยืนสืบไปค่ะ